การยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาแก้อุทธรณ์แก้ฎีกามีประโยชน์อะไรกับผู้ต้องขังและมันคืออะไรโทษจะลดลงจริงไหมคดีอะไรทำได้คดีอะไรทำไม่ได้และใครทำได้บ้างใช้ระยะเวลานานขนาดไหนกว่าอุทธรณ์กว่าฎีกาจะตกวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังแบบเข้าใจง่ายๆกัน สวัสดีครับกลับมาพบกับเพจช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพจร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยกับ EP ที่16หัวปกคลิปเลยครับ การยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาคืออะไรมันทำยังไงใครทำได้ใครทำไม่ได้และระยะเวลานานขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังแบบง่ายๆก่อนอื่นเลยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างของช่องทางผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไป ไปฟังกัน การยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาคืออะไรอันนี้จริงๆเป็นคำถามที่พบบ่อยมากกับในช่องของผมนะการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาคืออะไรก็ต้องบอกก่อนว่าประเทศเรากฎหมายประเทศเราเนี่ย มีศาลระบอบสูงสุดก็คือศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาไล่กันไปนะต้นอุทธรณ์ฎีกาและเนี้ยก็จะต้องมีสองฝั่งก็คือฝั่งโจทก์กับฝั่งจำเลยเรียกว่าคู่ความกันนะครับหากมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ศาลชั้นต้นตัดสินมาแล้วไม่พึงพอใจคู่ความอีกฝั่งไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยสามารถอุทธรณ์คำสั่งได้ก็ต้องไล่ไปนะชั้นต้นตัดสินมาแล้วค่อยไปอุทธรณ์แล้วค่อยไปฎีกาหากไม่พอใจในคำตัดสินไม่ว่าจะเป็นในแบบลักษณะกฎหมายตรรกะเรื่องของความเป็นจริงหรือโทษที่สูงเกินไปหรือคำสั่งอะไรก็ตามที่อีกฝั่งหนึ่งหรือศาลตัดสินมาแล้วคู่ความฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่พอใจเราสามารถอุทธรณ์ได้ไล่ไปนะศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วค่อยไปฎีกาหากอุทธรณ์ยังไม่พอใจอีกสามารถฎีกาได้จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคำตอบว่าการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาคืออะไร และการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกามีผลยังไงบ้างเราสามารถกลับคำพิพากษาคำวินิจฉัยใหม่ยกเลิกคำสั่งเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือแก้ไขคำพิพากษาแก้ไขคำสั่งได้ตามประมวลกฎหมายปวิอาญาแพ่งที่223และปวิอาญามาตรา193ยื่นในเรื่องอะไรได้บ้างยื่นคือคำสั่งที่ศาลสั่งไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาสั่งไม่ให้ ประกันตัวสั่งไม่ให้คัดลอกสั่งไม่ให้สืบพยานหรืออะไรก็ตามที่เป็นคำสั่งจากศาล โดยเฉพาะคำพิพากษาหรือคำสั่งไม่ให้ประกันตัวเราสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้โดยไล่สเต็ปไปอย่างที่ผมบอกคือชั้นต้นชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาทีนี้ในการอุทธรณ์และการฎีกาก็มีสิ่งที่ต้องห้ามต้องห้ามเพราะอะไรครับถ้าศาลท่านอนุญาตทั้งหมดบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการตัดสินกันต้องมานั่งสั่งคนนู้นสั่งคนนี้อยู่นะมันก็ต้องมีข้อที่ห้ามด้วยเหมือนกันข้อที่ห้ามยกเว้นอะไรเช่นปวิอาญา193ป อาญา224ที่เป็นคำสั่งห้ามอุทธรณ์หรือคดีบางคดีที่ห้ามอุทธรณ์แต่ ไม่ใช่ว่าห้ามโดยเด็ดขาด สามารถยื่นคำร้องให้พิจารณาใหม่ได้ หรือขออนุญาตให้อุทธรณ์ขออนุญาตให้ฎีกาได้ ในข้อนั้นๆที่สั่งห้าม หรือกฎหมายนั้นๆที่สั่งห้าม หรือ คดีที่สั่งห้าม โดยสามารถขอยื่นคำร้องให้ศาลวินิจฉัยคำอุทธรณ์ใหม่ก็คือ ขออุทธรณ์คำสั่งได้อีกรอบหนึ่งเช่นกัน หรืออุทธรณ์คำสั่งฎีกาได้อีกรอบหนึ่งเช่นกัน แล้วระยะเวลาล่ะ การอุทธรณ์ฎีกาต้องมีระยะเวลาในกี่วัน หลังจากศาลตัดสินชั้นต้นหรือชั้นอุทธรณ์ตัดสินไปแล้ว เรามีเวลาอุทธรณ์ฎีกาภายใน 30 วันหลังจากคำที่ตัดสิน แต่หาก 30 วันนั้นเราไม่สามารถรวบรวมเอกสารหรือทำเอกสารเสร็จ เราสามารถขยายจาก 30 วันไปได้ 30 วันเป็นจำนวน 3 ครั้ง เดี๋ยวนี้บางที 4 ครั้งก็ทำได้แล้วนะและการจัดทำเอกสารต้องทำไง มันจะต้องมีแบบฟอร์มของมัน ไม่ใช่คุณอยากจะเขียนอยากจะอุทธรณ์อยากจะฎีกาอะไรก็ได้ มันไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน หรือในระดับชั้นมัธยมห้องเรียนทั่วไป มันจะต้องมีเอกสารที่ใช้สำหรับการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาคำสั่งอุทธรณ์คำสั่งฎีกา ว่าด้วยเรื่องอะไร เนื้อหาจะเป็นไง เช่นคำพิพากษานี้ไม่ถูกต้องยังไง ไม่ตรงตามหลักยังไง ไม่ถูกต้องกับกฎหมายยังไง ไม่เข้ากับตรรกะนี้ยังไง มันขัดแย้งยังไง หรือศาลท่านยังไม่ได้สืบพยาน ยังไม่ได้ดูหลักฐานอันนี้เลยทำไมถึงตัดสินโจทก์หรือจำเลยฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คู่ความฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ยังไม่ได้พูดหรือโชว์หลักฐานอะไรเลย เราก็สามารถ อุทธรณ์หรือฎีกา หรือคำสั่งอุทธรณ์คำสั่งฎีกาได้อีกรอบหนึ่งคำแก้อุทธรณ์คำแก้ฎีกาคืออะไร แน่นอนครับ หลายๆคนจะมีคำถามกับผมว่า ในเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วทำไมใบแดงยังไม่ตก เอ๊ะไปเช็คมามีการอุทธรณ์ ฝั่งเราไม่ได้อุทธรณ์แล้วทำไมคดีไม่สิ้นสุดแน่นอนครับมีสองฝั่งฝั่งโจทก์กับฝั่งเราฝั่งเราคือจำเลย ในเมื่อเราไม่ได้อุทธรณ์ก็ต้องเป็นฝั่งโจทก์ครับที่อุทธรณ์ทำให้คดีไม่สิ้นสุดการเขาที่อุทธรณ์คืออะไรเหมือนเราจะอุทธรณ์ขอลดโทษเขาเป็นโจทก์เราเขาก็ต้องอุทธรณ์เพื่อเพิ่มโทษเรา ฉะนั้นครับเราสามารถทำอะไรบ้างก็คือการแก้อุทธรณ์แก้ฎีกา แก้อุทธรณ์แก้ฎีกาคือยังไงนะฝั่งนู้นเขาขอเพิ่มโทษเราฝั่งเราก็เขียนชี้แจงไปว่าเอ้ยศาลครับท่านครับเหมาะสมแล้วตามมาตราแล้ว คดีนี้ควรที่จะตัดสินเท่านี้พอไม่ควรเยอะกว่านี้ ด้วยตรรกะด้วยความสำนึกผิดหรือด้วยเหตุผลต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปนะเขาเรียกการแก้อุทธรณ์แก้ฎีกา ถ้าไม่แก้เป็นยังไงอ่ะ ก็คือท่านเขาต้องการจะเพิ่มโทษให้เราใช่ไหม ถ้าสมมุติเราไม่ไปค้านอะไรศาลก็จะรับฟังแต่ฝั่งโจทก์อย่างเดียวเหตุผลของฝั่งโจทก์อย่างเดียวไม่ได้ฟังเหตุผลฝั่งเรา แต่ถ้าเราแก้ไปแสดงว่ามีเหตุผลฝั่งเราศาลก็จะมีการฟังทางฝั่งเราด้วยว่าเอ้ยเหมาะสมไหมนะครับ แล้วหลาย ๆ คนเข้าใจผิดนะ การอุทธรณ์การฎีกาจะเพิ่มโทษไหม ไม่นะครับมันแบ่งเป็น2อย่างการอุทธรณ์ฎีกาสู้ขาดแน่นอนจะมีและการเพิ่มคงลดและยกฟ้องไปเลยแต่ถ้าเกิดการอุทธรณ์หรือฎีกาขอลดโทษไม่มีคำว่าเพิ่มอย่างแน่นอนมีแต่คงลดยกเท่านั้นนะครับมีแต่ลดกับลดเท่านั้นนะครับในการอุทธรณ์ฎีกาขอลดโทษไม่ใช่การสู้ขาดต้องอธิบายให้เข้าใจนะจุดนี้ด้วย ผลการอุทธรณ์ผลการฎีกาผลการแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาแก้คำสั่งเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครสามารถพิสูจน์หรือรับรู้ได้เพราะสุดท้ายอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลเราทำเต็มที่ที่สุดไม่ว่าผลเป็นไงก็ต้องน้อมรับในสิ่งที่ศาลตัดสิน ไม่มีใครตอบได้หรอกครับว่าผลจะเป็นยังไงต่อเนื่องบางคนหลายคนถามผมว่าการอุทธรณ์ฎีกาไปแล้วอภัยมาจะได้ไหมต้องแยกนะครับระหว่างที่อุทธรณ์ระหว่างที่ฎีกาเรียกว่าคดียังไม่สิ้นสุดเมื่อมีอภัยมาท่านจะยังไม่ได้ครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เสมอไปไม่ได้ตลอดไปหากมีการผลอุทธรณ์ผลฎีกาตกมาแล้วนะครับ แล้วมีพระราชทานอภัยโทษมาเมื่อผู้ต้องขังเข้าเกณฑ์คุณก็ได้อภัยตามเกณฑ์นั้นๆตามปกตินะครับส่วนระยะเวลาในการที่อุทธรณ์หรือฎีกาตกใช้ระยะเวลานานขนาดไหน แน่นอนครับ8 เดือนถึงปีบวกลบ4 เดือนโดยประมาณนะแต่ละคดีจะไม่เท่ากันถือว่าเร็วแล้ว หลายๆคนอาจจะมองว่าช้าแต่ตามกระบวนการยุติธรรมไม่ได้มีคุณคนเดียวไม่ได้มีคุณคนเดียวหลายๆอย่างหลายๆคนนะก็ใช้เวลาโดยประมาณเท่านี้อยู่แล้ว สุดท้ายใครทำได้บ้างอย่างที่ผมบอกโอเคหลายๆคนก็ต้องพึ่งไปที่ทนายอะไรมีปัญหาอะไรกฎหมายอะไรก็ทนายแต่จริงๆผู้ต้องขังสามารถทำเองได้หรือมอบอำนาจให้ญาติเป็นผู้ทำอันนี้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมทางกฎหมายสามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องจะเป็นทนายเสมอไปหรือใครจะบอกมาเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะบอกมาว่าจะต้องอุ้ยไม่ได้จะต้องทนายใช่ครับทนายมีความรู้มีความเชี่ยวชาญแต่หลายๆคนก็เจ็บมาเยอะนะเจ็บมาเยอะต้องใช้คำนี้ เราสามารถทำเองข้างในนั้นผู้ต้องขังสามารถเขียนและส่งออกมาต่อศาลเองได้หรือมอบอำนาจให้ญาติเป็นผู้กระทำในสิ่งนั้นถือว่าถูกกฎหมายสามารถรับมอบอำนาจและเอาไปยื่นต่อศาลได้ไม่ผิดนะครับฉะนั้น ผมบอกหมดแล้วนะว่าใครทำได้บ้าง การอุทธรณ์การฎีกาการแก้อุทธรณ์ฎีกาคืออะไรกำหนดระยะเวลาต้องทำในขนาดไหนและผลจะเป็นยังไงอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ คำสั่งไม่ว่าจะเป็นการ อุทธรณ์คำสั่งฎีกาพิพากษาหรืออุทธรณ์ฎีกาคำสั่งไม่ให้ประกันตัวหรือคำสั่งต่างๆที่ศาลท่านกำหนดมาหรือการแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาโดยฝั่งเราที่เราขอคัดค้านในสิ่งที่โจทก์จะเสนอเพิ่มโทษผมก็อธิบายไปหมดแล้วกับ EP ที่16นะครับยังไง อยากให้ญาติทุกคนเข้าใจ และดำเนินการมันเป็นประโยชน์กับผู้ต้องขังและเป็นประโยชน์กับทีมคนรอครับเชื่อผมว่าการวางแผนติดคุกนะกลับบ้านไวแน่แล้วก็ ญาติเนี่ยมีส่วนสำคัญเรื่องจริงๆพวกนี้มันอาจจะไปดูเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากถ้าเราเรียนรู้เข้าใจกับมันแล้วคุณจะทุกอย่างมองว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสามารถทำได้หมดนะครับ อ่ะก็หมดไปแล้วนะกับการอธิบายว่าการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกาแก้อุทธรณ์แก้ฎีกาคืออะไรใช้ระยะเวลานานขนาดไหนอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และทำยังไงใครทำได้บ้างก็อธิบายหมดแล้วยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และกำลังใจกับทีมคนรอและผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยภายใต้คอนเซปต์ติดคุกวางแผนดีกลับบ้านไว อะไรตื่นตัวได้ครับอย่าตื่นเต้นศึกษามันผ่านมันไปให้ได้รับมันให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ และทุกอย่างฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอวันนี้ก็ลาไปก่อนใครอยากให้ทำคลิปอะไรถ้ามันมีประโยชน์แจ้งมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ข้อมูลกับพวกคุณเพื่อให้พวกคุณทีมคนรอหรือผู้ต้องขังได้รับรู้กันกับสิ่งประโยชน์ ที่พวกคุณจะได้รับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้า EP ที่ 7 เป็นเรื่องอะไร ไปแล้วครับกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้าน